แต่ก่อนพี่มองว่าความสุขของพี่อะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เรื่องของเกษตรเลย ปัจจุบันเนี้ยค่ะ พี่มองว่าความสุขที่แท้จริงแล้วก็ความสุขที่ยั่งยืนของพี่อะคือเรื่องของการทำเกษตร เพราะมันทำให้พี่ยิ้มได้แล้วก็มีความสุขในทุกวัน แต่เดิมเนี่ยพี่ไม่ได้ทำเกษตรมาก่อน ก็เหมือนกับเด็กบ้านนอกทั่วไปที่จบมาแล้วพวกเราก็ต้องเข้าไปหาโอกาส แล้วก็ไปล่าเงินในกรุงเทพ ซึ่งตอนนั้นมันก็มีจังหวะและโอกาสให้พี่ได้ทำหลายอย่าง ทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจรับเหมา แต่ด้วยวิกฤตสายป่านเราไม่ยาว มันทำให้เราอะค่ะ เป็นหนี้ ถึงเจ็ดหลัก แย่จนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ พอพี่เจอวิกฤตอะเราก็หลังชนฝาจริงๆอะค่ะ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากหันกลับมาดูครอบครัว แล้วครอบครัวพี่เป็นอาชีพเกษตรกรจากรุ่นสู่รุ่น พี่ก็เลยเอาวะ สู้ พื้นที่ สี่สิบสาม ไร่ที่มีอยู่ พี่มานั่งคิดว่าในพื้นที่เนี้ยเราจะสร้างประโยชน์อะไรจากมันได้บ้าง เริ่มจากข้าวของพ่อ พุทราโบราณสามรสฝรั่งกิมจู แก้วมังกร ผักหมุนเวียน โดยการยกระดับจากสิ่งที่พ่อทำอะค่ะ จากการทำเกษตรเร่งเร้าที่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยหักดิบเลย แล้วพอเราทำเกษตรอินทรีย์ มันจะมีช่องทางในการทำการตลาดมากขึ้น เรามาทำเกษตรแบบผสมผสาน มันก็คือการทำเกษตรแบบปราณีต มันจะส่งผลให้ดีต่อระบบนิเวศแบบโดยรวม พอพี่มาทำอาชีพเกษตร มันทำให้พี่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ซึ่งมันเกิดความเหนื่อยล้ามากๆเลยในการทำ แต่พี่ค้นพบว่าพี่มีผู้ช่วยที่ดี ก็คือแทรกเตอร์คูโบต้าที่ช่วยให้พี่สามารถลดระยะเวลาลดแรง ขนาดพี่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ยังสามารถขับได้ใช้งานได้ดีค่ะ พี่สามารถปรับใช้ได้หลายฟังก์ชัน การตัดหญ้าในสวนของพี่มันจะต้องเหลือระดับของหญ้าค่ะ เพราะประโยชน์ของมันก็คือหญ้ามันเป็นพืชที่จะต้องห่มดิน ไม่ให้ดินเกิดความร้อนมากเกินไป แล้วรากพืชของพี่ก็สามารถมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา อีกอย่างหนึ่งในการพรวนดินนะคะ ระดับของการลงลึกของดินนะคะ ตัวเนี้ยมันก็เป็นประโยชน์กับพืชที่สามารถดึงสารอาหารเข้าไปเลี้ยงตัวเขาเอง มันเหมาะสมกับพื้นที่ของพี่เป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อก่อนที่ไม่มีความเชื่อมั่นและไว้วางใจเลยว่าอาชีพเกษตรกรนี่หรือที่จะช่วยพี่ปลดหนี้ได้จนต่อเมื่อพี่ได้มาทำเอง มันเป็นอาชีพที่ยั่งยืนให้กับครอบครัวแล้วก็ตัวพี่ เราสามารถเลือกได้เอง มันไม่มีคำสั่งจากใคร เราสามารถจะใส่ความสุขอะไรเข้าไปในแต่ละวันได้เลย โดยไม่ได้มีขีดจำกัดค่ะ มันทำให้ครอบครัวของพี่มีรอยยิ้มมีความสุขในทุกวัน ความสุขที่แท้จริงของพี่คือพี่ได้กลับมาเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัวค่ะ ดิฉัน ยากัลยา อดีตเป็นผู้รับเหมา ปัจจุบันเป็นเกษตรกรที่ปลูกความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ